สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel KhmerspeakThai ก็ วีดีโอนี้ผมแนะนำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศรอบล่าสุด ที่เมืองพนมเปญที่ระลอก ระบาด covid-19 รอบล่าสุด ก็ภาพบรรยากาศนี้คือเป็นการปิด ตลาดสดครับ ตลาดสดอยู่ในเมืองพนมเปญ ก็เป็นตลาดที่ มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาจับ ซื้อข้าวของไปใช้ ช่วงล่าสุดนี่ก็ติด เยอะครับ ติดโควิดเยอะ ก็หลายร้อยคนต่อวัน ก็มีการปิดตัวตลาด โอริไซ ตลาดโอริไซเป็นตลาด ขายสินค้าจำเป็นใช้หลายๆอย่าง ของ ของช้ำทั่วไปในเมืองพนมเปญ ก็ปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ส่วน ที่เมืองพนมเปญตอนนี้ก็ ปิดเป็น เป็นเขตครับ เป็นเขต ถ้าเขตไหนติดโควิดก็รัฐบาลเขาก็จะปิด ปิดตรงจุดจุดนั้นครับ แล้วก็ห้ามให้ห้ามไม่ให้ ประชาชนออกจากบ้าน ในละแวกนั้น สิบสี่ วัน ให้ กักตัวเอง สิบสี่ วันครับ อย่างเช่นตลาดโอริไซนี่ก็คือปิดตัว อย่างเป็นทางการ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ มีตลาดอีกที่หนึ่งก็ติดช่วงนี้เป็นส่วนมากจะติดระบาด หนักก็ตามตลาด แล้วก็มีตาม โรงงานครับ มีตามโรงงานเย็บผ้าก็มีติดครับ ก็สภาพการจราจรก็โล่งครับโล่ง เพราะว่าปิดตัว หลายที่หลายการจราจร ครับ ส่วนบรรยากาศต่อไปจะเป็นบรรยากาศอีกตลาดตลาดหนึ่งนะครับ อีกตลาดตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดอยู่ติดกับ แม่น้ำติดกับพระบรมราชวัง ก็มีระบาดโควิด รอบล่าสุด นี่เป็นบรรยากาศอยู่ ตามข้างๆถนนในเมืองพนมเปญนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ติดรอบล่าสุด ก็ปิดตัวตลาด เขาเรียกว่าตลาดเก่าครับ ตลาดเก่า ก็ระบาด ใหม่ๆเลยครับ ก็กำลังทำการ ตรวจหาเชื้อคนที่อยู่ละแวกนั้นครับ กำลังทำการตรวจหาเชื้อ ก็ตอนนี้เอ่อ อยู่ที่เมืองพนมเปญนะครับ ก็ช่วงสองทุ่มช่วงช่วงกลางคืนสองทุ่มก็ รัฐบาลเขาจะกักกั้นไม่ให้คนในเข้าไม่ให้คนนอกออก จากเมืองพนมเปญ ก็ปิดการจราจรในช่วงสองทุ่ม แล้วก็เปิดการจราจรในช่วง เอ่อตีห้าครับตีห้า ครับส่วนนี้บรรยากาศในตลาดนี่ก็ปิดตัว ก็ไม่รู้สถานการณ์ก็จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ติดตามไว้โอกาสหน้าผมจะทำคลิปวิดีโอ มาฝากทุกท่านใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เอ่อเมืองพนมเปญที่ช่วงรอบล่าสุดที่ระบาดช่วงโควิด ตอนนี้ก็มีคนติด วันหนึ่งก็ เอ่อสองสามร้อยคน ยอดรวมก็ประมาณ สามพัน กว่าคนครับ สามพัน กว่าคน นี่เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งเป็นตลาด เอ่อราตรีตลาดตอนคืนก็มีระบาดโควิดเช่นกันครับ ครับ เอ่อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรบกพร่องก็ต้องขออภัยพี่น้องคนไทยด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ช่วยแชร์คลิป ให้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องคนไทยที่ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้มากๆครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ